ครับในส่วนการที่เดินทางมาโรงพักวันนี้วัตถุประสงค์เพื่ออะไร
แล้วจอไม้ มาถามความคืบหน้าคดีของคู่กรณีนะครับ นะครับ ว่าตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีการกล่าวโทษในกี่ข้อหานะครับแล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานอะไรไปบ้างนะครับ
โอ้โห
ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูเพราะว่า เอ่อเหตุครั้งนี้เนี่ยมันมันมีสองฝ่ายนะ นะครับ ในส่วนของคู่กรณีเนี่ยก็เบื้องต้นก็มีข้อกล่าวหาหลายข้อกล่าวหาอยู่นะครับตัวผมเนี่ยนะครับ กับทีมทนายเนี่ยแล้วก็หมอปลาเนี่ยเดี๋ยวจะไปถามความคืบหน้าทางคดีว่า เอ่อทางเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยร้อยเวรเจ้าของคดีเนี่ยได้สอบปากคำพยานไปกี่ปากแล้วนะครับ ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานอะไรบ้างนะครับ
ลงไหมเนี่ย
แล้วมีการแจ้งข้อกล่าวหาฝั่งคู่กรณีอย่างไรหรือไม่นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยทราบไหมว่าทาง คู่กรณีเนี่ยมีการแจ้งความดำเนินคดีหรือยัง
คือคืออย่างนี้ไอไอเคสเนี่ยมันมันเป็นเป็นอาญาแผ่นดินนะ นะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเมื่อเห็นความผิดอย่างเงี้ยตามอำนาจนะครับ ก็สามารถที่จะกล่าวโทษได้เลยนะครับ มันเป็นอาญาแผ่นดินนะ ดังนั้นเสร็จเนี่ยจากที่เราดูพฤติการนะครับ เอ่อเรื่องนี้นะมีมีหลายข้อกล่าว หกข้อกล่าวหานะ
หมายถึงว่าคู่กรณีเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดี
ต้องถูกดำเนินคดีครับไม่ต่ำกว่าหกข้อกล่าวหา
แต่จำเป็นไหมว่าทางฝ่ายคุณ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องไปร้องทุกข์ไม่ต้องแจ้งครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องการกล่าวโทษมันเป็นอำนาจนะครับ
ว่าจะต้องแจ้งความ
ของเจ้าที่ตำรวจนะครับที่จะต้องเห็นพฤติการพฤติกรรมที่เป็น อาญาแผ่นดินอย่างเงี้ยจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะสอบปากคำพยานนะครับแล้วก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
เท่าที่ทนายดูเนี่ยมันน่าจะเข้าข่ายอะไรมั่งกับคู่กรณีในเรื่องของความผิด
โดยรวมๆก็ประมาณหกข้อกล่าวหา
เช่น
ข้อกล่าวหาแรกคือบุกรุกนะครับ ข้อกล่าวหาที่สองก็คือข่มขู่นะคุกคาม ข้อกล่าวหาที่สามก็คือดูหมิ่นนะครับข้อกล่าวหาที่สี่ก็คือทำให้เสียทรัพย์ ข้อกล่าวหาที่ห้าเนี่ยก็คือทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะเพราะน้องกระดูกหักนะครับ แล้วข้อกล่าวหาสุดท้ายเนี่ยก็คือซ่องโจร นะครับ
ซึ่งไอ้ซึ่งการแก้เกี้ยวนี้ด้วยความเคารพเลยไอ้การมาแจ้งดำเนินคดีเนี่ยเป็นการแก้เกี้ยวไหม
ไม่ใช่การแก้เกี้ยวฮะพฤติการอย่างเงี้ยนะต้องแจ้งเลยว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเมื่อเห็นความกระทำความผิดเนี่ยก็โดยอำนาจนะจะต้องกล่าวโทษรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สามารถดำเนินคดีนะครับ ได้ทั้งหมดนะ ครับ
ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยตอนนี้เรายังมองออกไหมว่ามันน่าจะเข้าข่ายป้องกันหรือว่าจะเข้าข่ายบันดาลโทสะมีไหม
ในส่วนของเราเนี่ยเป็นป้องกันอยู่แล้วนะครับเป็นป้องกันอยู่แล้วเพราะว่าเขามาหา นะครับเขาเป็นคนเริ่มเรื่องไม่ใช่เรานะครับแล้วเหตุการณ์มันต่อเนื่องนะครับมันเป็นเป็นการป้องกันอยู่แล้วเพราะว่ามีการเขวี้ยงของเข้ามาในบ้านนะแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในบ้านนะครับ แล้วข่าวที่ออกไปว่าเอาไม้เอาผ้าพันมีดเนี่ยมันข้อเท็จจริงมันคนละหนังคนละม้วนนะ คือจริงๆไออาวุธอันนั้นน่ะมันมีเชือกมีอะไรอยู่นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไป ไล่ฟันใครนะเขาถูกลุมก่อนนะครับเราโดนโดนก้อนหินเฟี้ยงมาก่อนถ้าดูจากคลิปนะครับ จากนั้นเสร็จก็ เดี๋ยววันนี้จะมาถามความคืบหน้ากับร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับแล้วก็สอบถามจากทางท่านผู้กำกับนะครับว่าตรงเนี้ย จะทำยังไงต่อในเรื่องของคดีนะครับทั้งหมดเนี่ยว่า ฝ่ายคู่กรณีจะต้องได้รับคดีอะไรบ้างนะครับ
อืมถ้ามันยังไม่มีการกล่าวโทษวันนี้ทางทนายพร้อมที่จะแจ้งความด้วยไหม
เออมันไม่จำเป็นต้องแจ้งความครับก็เจ้าหน้าที่ถ้าละเว้นก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ถ้าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็หนึ่งห้าเจ็ดมันเป็นหน้าที่ของเขานะนะครับ ส่วนคดีอะไรก็ใช้กระบวนการยุติธรรมนะครับไปต่อสู้กันในศาลนะ ตามพยานหลักฐานนะครับเพราะทางเราก็มี ประจักษ์พยานที่สำคัญแล้วพยานหลักฐานที่สำคัญนะครับ หลายอย่างมากนะครับ
ครับ
ครับ นะ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
มาแล้วเหรอพี่
ไหนอะ
ผู้กำกับเห็นเขาบอกว่าให้ร้องเนาะ
ไหนอะ
นี่
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ